สวัสดีครับ มาครับ ทักทายกันนะครับผมบ่าวจาครับเจอกัน เรื่อยๆครับ ตาม โอกาสว่ากันไปครับทักทายกันวันนี้ว่ากิน ส้มครับจริงๆก็กินอยู่ทุกมื้อแหละครับ แต่ว่าเห็นบ่ได้ออกรายการนะครับ ถูกหัวพริก ตรงนี้ก็ลงให้ ลงนะ อือฮึ อือฮึ อืม มักบ่สมอ่ะ อืม ช่วงนี้ บ่ได้ใส่ไม้เลยครับ ธรรมชาติล้วน เสียงก็สิบ่ดีคือเขาปานใดนะครับ ผมบ่ทันหามุมกล้องบ่ทันได้อยู่ซั่น มันใหม่อยู่เปิดศักราชใหม่ ครับ ทักทายกันไป นะครับ อืม ประเภทส้มเนาะ ถ้าบ่มีบักพริกเนี่ย ผมว่ามันบ่เข้ากันปานใดเด้ มันต้องมีบักพริก นะครับ บักพริก มันช่วยในการ ส่วนกินมากขึ้นนะครับ ผมอาจจะตอบช้านะครับเวลาเม่นมานะครับ เพราะว่า บางที่อ่ะผมอาจจะ ไปหาไทยวิดีโออย่างอื่นก่อนหาเรียนหากินตามภาษาคนโสดนะครับ อืม หาเมียมาท่านไหนดอก อืม นั่นไอ้พ่อผู้มัก ครับผู้มักเขา หาว่าอะไรยุ่งสิละ มาผัดเมียป่าอย่างนั้น คือว่า เขาเลยขี่ลายอีหลีดีเขาคอยอยู่ป่าครับ ยอมรับ ก็เป็นจริงนั่นแหละ บ่ ว่าเพิ่นดอก นี่ครับมาพี่น้อง อยู่กินกันไปครับ ส่วน ตับหมูครับ พอมากเลยตัดไปเรื่อยๆนะครับ มาครับพี่น้อง สามห่อกับอิ่มครับ ผมย้ำตอกครับใจแบบ บาง ผักไส้กัน บอกว่าจะหายไปเลยครับ บ่หายหรอกแต่ว่าอาจจะ แต่ละคลิปอะ อาจจะบ่ บ่ได้ เลื่อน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 ประเสริฐยังว่าหลายๆ นะครับ อืม ตรงนี้ครับ น่าจะไหม กินอาจจะไม่หลายไปไหน อันนี้วอร์มไปเรื่อยๆครับอืม เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น นะครับ อืม